กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย วี ไอ พี และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สองพฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับหวยฮานอย วี ไอ พี ประจำงวดวันที่สองพฤศจิกายนครับเลขห้าตัวสอง ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า สี่ สาม สองเลขสามตัวบนออกสี่ สาม สอง สี่ สาม สองเลขสองตัวบนออกสาม สอง สาม สองเลขสองตัวล่างออกสี่ สี่ สี่ สี่ครับเรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่สองพฤศจิกายนกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลขสามตัวบนออกห้า สอง แปดเลขสองตัวล่างออกหนึ่ง หกหวยฮานอยพิเศษเลขสามตัวบนออกเจ็ด หนึ่ง เก้าเลขสองตัวล่างออกแปด เก้าหวยฮานอยธรรมดาเลขสามตัวบนออกหนึ่ง สอง เจ็ดเลขสองตัวล่างออกสอง เจ็ด สอง เจ็ดครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้านะครับ